บทที่ 90 พนักงานต้องทำผิดพลาด เชอเซียเวียนและใบมูแฟนมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจและเรียกชื่อกันและกันเกือบจะพร้อมกัน ในใจของทั้งสองมีความคิดแบบเดียวกันว่าเข้ามา ทำไมเขา เธอถึงมาปรากฏตัวที่นี่ ในที่สุดใบมูแฟนเป็นคนแรกที่ตอบสนองเขารีบหันหน้าหนีและถามอย่างงุ่มง่ามว่าทำไมคุณถึงมาที่สระน้ำพุร้อนชาย เชอเซียเวียนหันกลับมาไม่มองใบมูแฟนหน้าแดงสองสีปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหญิงสาวไร้ยางอายคนนี้ และเธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะหมอกร้อนรอบตัวเธอหรือเหตุผลอื่น เธอรีบอธิบาย แต่ฉันเมื่อฉันเข้ามาฉันเห็นว่ามีเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าที่นี่มีเฉพาะบ่อน้ำพุร้อนสำหรับผู้หญิงเท่านั้น บ่อน้ำพุร้อนหญิง ไปมู่ฟานผงะเล็กน้อยแสดงท่าทางครุ่นคิด เขาเชื่อว่าเชอเซียเวียนจะไม่โกหกเขาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ แต่เขาได้เห็นบ่อน้ำพุร้อนชายอยู่ข้างนอกอย่างชัดเจนก่อนที่เขาจะเดินเข้าไป เหตุใดเชอเซียเวียนจึงกลายเป็นบ่อน้ำพุร้อนหญิงเมื่อเชอเซียเวียนเข้ามา ถ้ารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับดวงตาของทั้งสองคน ความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือมีคนแอบเปลี่ยนสัญลักษณ์ของชายและหญิงที่ด้านนอกในขณะที่เขาอยู่ในบ่อน้ำพุร้อน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อย ใครจะทำสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้ มันไม่สำคัญสำหรับเขาแค่เห็นร่างกายท่อนบนซึ่งไม่เกี่ยวกับเขาเลย นอกจากนี้แม้ว่าเชอเซียเวียนจะแสดงร่างกายทั้งหมดของเขาโดยไม่ตั้งใจ เขาจะรู้สึกอายและละอายใจเล็กน้อย แทนที่จะรู้สึกไม่ยอมรับหรือสูญเสียครั้งใหญ่เหมือนเด็กผู้หญิง หญิงสาวในโลกที่กลับหัวกลับหางอาจมองว่าเขาเป็นสมบัติ แต่ไปมู่ฟานเองก็ไม่เคยรู้สึกเช่นนั้น ร่างกายมีค่ามากกว่าใช่ไหม ในอีกด้านหนึ่งเชอเซียเวียนหันหลังให้กับใบมูแฟนเธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นเร็วมากราวกับว่ามันกำลังจะกระโดดออกจากอกของเธอได้ทุกเมื่อ ผลประโยชน์นี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เธอไม่เคยคิดว่าเธอจะได้พบกับใบมูแฟนโดยบังเอิญเมื่อเธอมาถึงบ่อน้ำพุร้อนหญิง เชอเซียเวียนสงบลงเธอคิดหลายอย่างเช่นกันและพูดว่าควรเป็นพนักงานโรงแรมที่ทำผิดพลาด ฉันจะออกไปรายงานเรื่องนี้ให้พวกเขาทราบทันที มิฉะนั้นผู้หญิงคนอื่นจะเข้ามาตกลงในเวลานี้ไปมู่ฟานจะทำอะไรได้อีกนอกจากพยักหน้า เชอเซียเวียนเดินออกไปทีละก้าวและเมื่อเธอใกล้จะถึงประตูทันใดนั้นก็มีเสียงของเด็กผู้ชายคุยกันจากข้างนอก และเสียงนั้นกำลังใกล้เข้ามาถึงบ่อน้ำพุร้อน ใบหน้าของเชอเซียเวียนเปลี่ยนไปเล็กน้อย ใบมูแฟนในสนามพุร้อนก็ได้ยินเสียงเช่นกัน เขามองไปที่เชอเซียเวียนที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความงุนงง กัดฟันและรีบวิ่งไป ในขณะเดียวกันนอกห้องน้ำพุร้อน ฟางเฉินจูมองไปที่กลุ่มนักเรียนที่เดินไปที่ห้องน้ำพุร้อนและแอบถอนหายใจ คุณหญิงฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ฉันทนไม่ได้แล้วจริงๆ ในช่วงสุดท้ายเธอมีเวลาเพียงขอให้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณของบ่อน้ำพุร้อนชายและหญิงให้กลับมา เพื่อที่ผู้หญิงคนอื่นจะได้ไม่เห็นร่างของใบมูแฟนเป็นอย่างน้อยและมีเพียงวิธีการรักษามากมายที่เธอสามารถทำได้ทำในห้องน้ำพุร้อนชายเด็กชายที่เดินไปข้างหน้าเปิดม่านและเดินเข้าไป เขาอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อย ไปมู่ฟาน คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันเห็นไปมู่ฟานยืนอยู่ข้างชั้นวางของในห้องแต่งตัว มีผ้าขนหนูพันรอบเอวและตัวของเขายังเปียกอยู่ราวกับว่าเขาเพิ่งก้าวออกจากสระน้ำพุร้อน ไปมู่ฟานยิ้มอย่างเชื่องช้าและพูดว่า ฉันแช่เสร็จแล้วและกำลังวางแผนที่จะออกไป อาบน้ำเสร็จหรือยัง เด็กชายรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและเกลี้ยกล่อม มาแช่กันอีกสักพักฉันได้ยินจากเจ้าหน้าที่ว่ามีสมุนไพรจำนวนมากในน้ำพุร้อนที่นี่ การแช่นานขึ้นจะดีต่อร่างกาย ไม่ฉันเวียนหัวเล็กน้อยจากการแช่ตัว และฉันต้องการกลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน ไปมู่ฟานกล่าวอย่างเร่งรีบ ไม่เป็นไร เด็กชายพยักหน้าอย่างเข้าใจไม่พูดอะไรอีกเดินเข้าไปข้างในพร้อมกับเด็กชายคนอื่นๆรอบตัวเขาและเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อเห็นสิ่งนี้ไปมู่ฟานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหันศีรษะไปกระซิบข้างหลังเขารออีกหน่อยหลังจากที่พวกเขาเข้าไปในบ่อน้ำพุร้อนฉันจะคลุมตัวคุณและออกไปจากที่นี่ด้านหลังใบมูแฟนมีเสียงฮัมเบาๆในช่วงเวลาที่สำคัญไปมู่ฟานยืนขึ้นและช่วยเชอเซี่ยเวียนตั้งที่กำบังมิฉะนั้นจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น ในโลกปกติก็เหมือนเห็นชายร่างใหญ่แอบดูในบ่อน้ำร้อนหญิงหากข่าวนี้ออกไปชื่อเสียงของเชอเซี่ยเวียน จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเรื่องนี้ร้ายแรงกว่าการถูกคนทั้งชั้นแยกตัวและถูกมองว่าเป็นผู้หญิงเลวและจะส่งผลเสียอย่างมากต่อการเข้าสู่สังคมของเชอเซี่ยเวียนในอนาคต บทที่ 91 มีวิญญาณในตัวในบทที่แล้วทุกคนสร้างสมองของตัวเอง ในที่สุดหลังจากรอให้เด็กผู้ชายคนอื่นๆออกจากห้องล็อกเกอร์พวกเขาก็เดินไปที่ข้างสนามพุร้อนและเริ่มอาบน้ำชำระร่างกายไม่มีใครสนใจด้านข้างของพวกเขาไปมู่ฟานและเชอเซี่ยเวียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันที ทั้งสองมองหน้ากันจากนั้นเดินโซเซออกไปทันทีเดินไปที่ล็อกเกอร์ของตนอย่างเงียบๆแล้วรีบใส่เสื้อผ้าลงในตะกร้าไม้ไผ่ หลังจากปกปิดร่างกายแล้วทั้งสองก็รู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อยไปมู่ฟานเดินไปที่ประตูและมองออกไปข้างนอกเมื่อไม่มีใครอยู่ที่ทางเดินเขาโบกมือให้เชอเซี่ยเวียนทันทีและลดเสียงลงถึงแล้วเร็วเข้า เชอเซี่ยเวียนตามมาทันทีและเดินออกจากบ่อน้ำพุร้อนภายใต้ร่มของใบมูแฟนในขณะนี้ทางเดินว่างเปล่าและไม่มีใครสังเกตเห็นหญิงสาวที่ออกมาจากห้องน้ำพุร้อนชาย ทั้งสองรู้สึกโล่งใจอย่างสมบูรณ์และเดินเคียงข้างกันไปที่บันไดซึ่งอยู่ไม่ไกลนักและปีนขึ้นบันไดไป ทั้งคู่เงียบและบรรยากาศค่อนข้างอึดอัดไปมู่ฟานแอบชำเลืองมองผู้หญิงเลวข้างๆเขาโดยไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง สำหรับเขาแล้วไม่ว่าจะเห็นร่างกายคีโตนของเชอเซี่ยเวียนในตอนแรกหรือปกปิดเชอเซี่ยเวียนไม่ให้ถูกค้นพบในภายหลังแน่นอนว่าเขาเป็นผู้ใช้ประโยชน์จากชายคนนั้นแต่ในสายตาของเชอเซี่ยเวียนฉันกลัวว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรตรงกันข้ามเธอเอาเปรียบเขา นั่นขอบคุณสำหรับวันนี้เชอเซี่ยเวียนเม้มริมฝีปากของเธอและทำลายความเงียบก่อน โดยไม่รอให้ไปมู่ฟานพูดเธอพูดเพิ่มอีกประโยคทันทีฉันขอโทษด้วยแม้ว่าฉันจะไม่ได้ตั้งใจเข้าไปแต่ฉันก็ยังเห็นร่างของคุณในตอนท้ายและในที่สุดคุณก็ทำแบบนั้นเพื่อช่วยฉันปกปิดสำหรับผู้ชายเรื่องลูกหนี้คงยากที่จะยอมรับใช่ไหมการแสดงออกของเชอเซี่ยเวียนจางลงเล็กน้อยหากสิ่งนี้เกิดขึ้นในวันนี้ฉันเกรงว่าเธอจะถูกไปมู่ฟานเกลียดใช่ไหม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของไปมู่ฟานอย่างแน่นอนทั้งหมดเป็นเพราะเขาทำได้ไม่ดี ไปมู่ฟานเปิดปากของเขาและต้องการจะบอกว่าเขาไม่สนใจเลยแต่ในใจเขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยสำหรับเชอเซี่ยเวียนท้ายที่สุดเขาใช้ประโยชน์จากผู้หญิงคนนี้อย่างมาก แต่เมื่อเขาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ดูไม่เหมาะสมเล็กน้อยสำหรับคนคนนี้ที่กลับหัวกลับหางทำตัวเองเหมือนเด็กสุรุ่ยสุร่ายที่ไม่เห็นค่าของพรหมจรรย์เลยเขาจึงเปลี่ยนคำพูดไม่เป็นไรหรอกท้ายที่สุดคุณก็ไม่ได้ตั้งใจและถ้าฉันตำหนิคุณฉันจะไม่ริเริ่มที่จะยืนหยัดและช่วยเหลือคุณในท้ายที่สุดขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันพวกเขาก็มาถึงชั้นที่เด็กชายอาศัยอยู่แล้วเชอเซี่ยเวียนรู้สึกโล่งใจอย่างมากเมื่อได้ยินว่าใบมูแฟนไม่ได้ตำหนิเธอและพูดอย่างจริงจังขอบคุณที่เข้าใจพรุ่งนี้ฉันจะไปหาเจ้าหน้าที่เพื่อถามเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นราตรีสวัสดิ์สำหรับวันนี้โอเคราตรีสวัสดิ์เชอเซี่ยเวียนเฝ้าดูใบมูแฟนเดินไปที่ห้องห้องหนึ่งตรงทางเดินหยิบคีย์การ์ดออกมาเปิดประตูแล้วเดินเข้าไปก่อนจะเดินต่อขึ้นไปชั้นบน เป็นคืนที่ยาวนานและมีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นในวันนี้ฉันเกรงว่ามันจะยากสำหรับเธอที่จะนอนหลับอย่างสงบสุข อีกด้านหนึ่งในบ่อน้ำพุร้อนหญิงเนื่องจากเป็นบ่อน้ำพุร้อนกลางแจ้งคุณจึงสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้เมื่อมองขึ้นไปดังนั้นบ่อน้ำพุร้อนชายและหญิงจึงถูกกั้นด้วยผนังไม้สูงเท่านั้น ในขณะนี้นักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ข้างกำแพงไม้และสร้างบันไดส่วนตัว และยืนอยู่ที่ด้านบนสุดคือรัสเซล ถือกล้องที่เธอแอบเข้าไปในบ่อน้ำพุร้อน มองไปที่ด้านบนของผนังไม้ที่อยู่ใกล้มือ เธออดไม่ได้ที่จะพูดอย่างตื่นเต้น สหายเบื้องหลังสิ่งนี้คือความฝันของเราสวรรค์ ไม่ต้องกังวลฉันจะรักษาเจตจำนงของทุกคนและบันทึกช่วงเวลาที่สวยงามทั้งหมดด้วยกล้องนี้ในมือของฉัน สาวๆด้านล่างตะโกนออกมาทีละคนทีละคน ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้คุณกัปตันลั่ว กัปตันลั่วคุณต้องทำงานหนัก ขึ้นขึ้นขึ้นอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ รัสเซลรู้สึกสะเทือนใจเธอหลับตาลืมตาขึ้นหลังจากนั้นครู่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าฉันได้รับความเชื่อของทุกคนแค่มองมาที่ฉัน เธอยืนเขย่งปลายเท้าจับส่วนบนของผนังไม้ จากนั้นยกทั้งตัวขึ้นไปใกล้ด้านบนของผนังไม้ เธอมองไปที่ด้านบนดวงตาของเธอแน่วแน่มากเหมือนทหารในสนามรบด้วยความรู้สึกแน่วแน่ ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น อยู่ตรงหน้าคุณ มาถึงแล้ว ในที่สุดหัวของเธอก็ข้ามกำแพงไม้ที่ตัดสวรรค์ ในขณะนี้ดวงตาของรัสเซลเป็นสีดอกกุหลาบ และเขากำลังจะร้องไห้ ทุกคอนอ คุณเห็นมันด้วยเหรอ ความพยายามของเราตลอดเวลาไม่ไร้ประโยชน์ แสงจันทร์เจิดจ้าโปรยลงมาจากยอดพระเศียร ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ที่หาที่เปรียบมิได้ของรัสเซล ด้วยใบหน้าที่เคร่งศาสนาเธอมองลงไปที่สวรรค์จากนั้นตัวแข็งไปครู่หนึ่ง ที่ประตูสวรรค์ใบหน้าที่คุ้นเคยอย่างมากปรากฏขึ้นในดวงตาของรัสเซล จู่ๆรัสเซลก็ตกตะลึงและพูดติดอ่าง ชั้นเรียนครูประจำชั้น ฉันเห็นว่ามีการสร้างบันไดสูงข้างสระน้ำพุร้อนชายที่ฝั่งตรงข้ามของผนังไม้ และครูใหญ่ยืนอยู่บนยอดบันไดมองดูเธอ ครูผู้รับผิดชอบมีรอยยิ้มใจดีบนใบหน้าของเขา และถามด้วยรอยยิ้ม นักเรียนรัสเซลคุณรู้สึกอย่างไรหลังจากได้เห็นสวรรค์ รัสเซลมองลงไปและเห็นนักเรียนชายเหล่านั้นยืนอยู่ข้างสระน้ำพุร้อนในชุดเรียบร้อย มองเขาด้วยความดูถูกราวกับว่าพวกเขากำลังมองดูขยะสังคม รัสเซลตกตะลึง ความรู้สึกนี้ราวกับว่าอาจารย์ใหญ่และนักเรียนชายรู้ว่าพวกเขาจะแอบมองมาทางนี้ ในขณะนี้ความคิดแอลวอบอเข้ามาในหัวของรัสเซล มีผี ด้านล่างจวงยียี่มองไปที่ลูโอสุสึที่ถูกแช่แข็งอยู่ที่นั่นรู้สึกใจแคบเล็กน้อยในใจของเธอ แต่ก็รีบทิ้งความใจแคบนี้ไว้เบื้องหลังเธอ อย่างไรก็ตามฉันจัดการเพื่อปกป้องร่างกายอันบริสุทธิ์ของอาฟันได้ และนั่นก็เพียงพอแล้วดังนั้นกัปตันลั่วฉันทำได้แค่เสียสละเท่านั้นขอโทษด้วย จวงยียี่กำหมัดแน่นที่หน้าอกของเธอและพูดอย่างเงียบๆ คืนนี้ผู้คนนับไม่ถ้วนต้องทนทุกข์ทรมานจากการนอนไม่หลับ เช้าวันต่อมาไปมู่ฟานตื่นขึ้นอย่างสดชื่นและลงไปชั้นล่างที่โรงแรมเพื่อรวบรวม แต่ก็พบว่าหลายคนมีรอยคล้ำใต้ตา ทิ้งคนอื่นๆไว้ชั่วคราวในหมู่คนที่เขารู้จักเชอเซียเวียนและสุรูย่าดูเฉื่อยชา เชอเซียเวียนสามารถเข้าใจได้เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นใบมูแฟนก็มีปัญหาในการนอนหลับเช่นกันในท้ายที่สุดเขาอาศัยชายิเช่นที่นำมาจากบ้านเพื่อผอล้ออยหลับดูเหมือนว่าสุรูย่าจะหลับไม่สนิท สุรูย่าแอบมองไปที่ใบมูแฟนกัดริมฝีปากล่างของเธอแต่ยังคงไม่อยากจำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาในที่สุดเมื่อเธอกำจัดลิวยิงยูได้และรีบไปที่บ่อน้ำพุร้อนฟางเซนซูบอกกับเธอว่าเธอพลาดเวลาที่ดีที่สุดและเธอมาสาย น่าเสียดายจริงๆโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนี้อาจมีเพียงครั้งเดียวในชีวิตนี้ สู้หรูยาเกลียดอาการคันฟันของเธอหลิวหยิงยูผู้เกลียดชังถ้าเธอพบเธออีกในครั้งหน้าเธอจะทำให้ผู้ชายคนนี้ดูดีอย่างแน่นอน บทที่ 92 โรงเรียนศิลปะการต่อสู้แห่งแรก ในเช้าวันแรกของการทัศนศึกษานักเรียนแต่ละชั้นได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ในเมืองเซียชิงอภายใต้การนำของคณะครู เดิมทีใบมูแฟนคิดว่าการเดินทางครั้งนี้จะน่าเบื่อ แต่เขาไม่คาดคิดว่าประสบการณ์ที่ไม่คาดคิดจะไม่เป็นไร เนื่องจากเขาขาดความเข้าใจในโลกที่กลับหัวกลับหางนี้ เขาจึงฟังวัตถุทางประวัติศาสตร์มากมายที่มีความสำคัญเป็นพิเศษในพิพิธภัณฑ์ด้วยความสนใจอย่างมากตลอดจนเรื่องราวสั้นๆที่เกี่ยวข้องกับวัตถุเหล่านี้ เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้อาจเป็นเรื่องเก่าๆที่คุ้นหูสำหรับโลกกลับหัวและพวกเขาเบื่อที่จะฟังมันแล้ว แต่พวกเขาก็ยังใหม่มากสำหรับเขาทำให้เขาได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของโลกกลับหัว เวลา 13:30 น.หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ครูใหญ่ก็เรียกทุกคนมารวมกันแล้วพูดว่า บ่ายนี้เป็นเวลาสำหรับกิจกรรมฟรี ผมเชื่อว่านักเรียนหลายคนรอไม่ไหว แต่ครูขอเตือนไว้นะที่นี้ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยตลอดเวลา อย่าวิ่งไกลจะดีที่สุดและต้องกลับถึงโรงแรมก่อน 17 นาฬิกา ถ้าหลงทางให้ถามคนแปลกหน้ารอบๆเข้าใจ เข้าใจแล้ว ทุกคนพูดพร้อมกัน งั้นก็แยกย้าย ทุกคนโห่ร้องทันทีและรวมตัวกันเป็นสองสามเพื่อปรึกษาหารือว่าจะไปที่ไหนต่อไป ลิวฮาโอยูและจวงยียี่มาเยี่ยมชมถนนอาหารซึ่งอยู่ไม่ไกลจากใบมูแฟนแต่ใบมูแฟนปฏิเสธด้วยรอยยิ้ม ขอโทษฉันมีบางอย่างต้องไปที่โรงเรียนศิลปะการต่อสู้แห่งแรกของพี่สาว ดังนั้นฉันจะไม่ไปกับคุณวันนี้กัน ลิวฮาโอยูถอนหายใจและพูดอย่างผิดหวัง อาฟานไม่อยู่กับเราเหรอ จวงยียี่ถามด้วยความกังวล ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรมันเป็นแค่เรื่องส่วนตัวนิดหน่อย ขอให้สนุกนะลาก่อน ไปมู่ฟานยิ้มโบกมือลาออกจากแถวคนเดียวและเดินไปที่สถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้ที่สุด ก่อนมาเมืองเซี่ย เขาได้ตรวจสอบสายรถไฟใต้ดินแล้วและรู้วิธีไปโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งดังนั้นเขาจึงเตรียมตัวมาอย่างดี ในเวลานี้ร่างหนึ่งตามมาใบมูแฟนหันศีรษะและมองดูมันคือเชอเซี่ยเวียน เชอเซี่ยเวียนลูบผมของเธอและถามอย่างผิดธรรมชาติเล็กน้อย การอยู่คนเดียวอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับคุณ เห็นได้ชัดว่าเธอไม่คุ้นเคยกับคำพูดแบบนี้ที่แสดงความห่วงใยคนอื่น ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับความจริงที่ว่าเธอแทบไม่มีเพื่อนในโรงเรียนเลย และบุคลิกของเธอก็ค่อนข้างเคอะเขินด้วย แต่เนื่องจากอีกฝ่ายคือใบมูแฟนเธอจึงริเริ่มที่จะเอาชนะอุปสรรคนี้ ขอบคุณแต่วันนี้ฉันน่าจะสบายดีท้ายที่สุดฉันไปโรงเรียนศิลปะการต่อสู้เพื่อตามหาน้องสาวของฉัน พวกเขาจะดูแลฉันและฉันยังมีจี้หยกที่พวกเขาให้ฉัน ดังนั้นจะไม่มีปัญหาในเรื่องความปลอดภัย ไปมู่ฟานปฏิเสธ เชอเซี่ยเวียนถอนหายใจรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ถูกต้องแล้วเมื่อเทียบกับสองพี่น้องนักศิลปะการต่อสู้ผู้สูงศักดิ์และทรงพลังของใบมูแฟนคนธรรมดาเช่นฉันคืออะไร เธอทำได้เพียงโบกหมัดเพื่อขับไล่อันธพาลหญิงสองสามคนที่รังควานไปมู่ฟานต่อหน้าพี่สาวสองคนของใบมูแฟนแรงเล็กน้อยนี้ไม่มีอะไรเลย เชอเซี่ยเวียนหยุดและมองดูใบมูแฟนเดินออกไปช้าๆหายไปจากสายตาจากนั้นเธอก็หายใจเข้าลึกๆและไม่ได้กลับไปเข้าร่วมสังคมอื่นๆแต่หันหลังกลับและอยู่คนเดียว อย่างไรก็ตามในโรงเรียนนี้ยกเว้นไปมู่ฟานไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับการมีอยู่ของเธอเลย และเธอก็ไม่สนใจอีกต่อไป ในขณะนี้มีคนสองคนยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เชอเซี่ยเวียนขมวดคิ้วเล็กน้อยคิดว่าเธอกำลังมองหาปัญหาเธออดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมองด้วยท่าทางเย็นชา แต่เธอก็ตกตะลึงเมื่อเห็นอย่างชัดเจน ลิวฮาโอยูมองไปที่ปฏิกิริยาของเธอรู้สึกขบขันเล็กน้อยและพูดว่าทำไมคุณถึงประหลาดใจมากเนื่องจากคุณเป็นเพื่อนที่อาฟานรู้จักคุณจึงเป็นเพื่อนของฉันไปที่ถนนอาหารข้างๆกันเถอะฉันได้ยินมาว่าที่นั่นมีอาหารอร่อยมากมายของการแสดงออกของจวงยียี่ดูไม่เป็นธรรมชาติเล็กน้อยแต่เธอยังคงพูดว่าท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนก็อยู่ในชั้นเรียนเดียวกันบางทีฉันอาจเคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับคุณมาก่อนแต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นข่าวลือที่เป็นอันตรายฉันเองก็เช่นกันอยากเข้ากันได้ดีกับคุณเพื่อนร่วมชั้นเชอเซี่ยเวียน เชอเซี่ยเวียนเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็เดินผ่านทั้งสองคนและเดินไปข้างหน้า ลิวฮาโอยูและจวงยียี่ตกตะลึงเล็กน้อยหันไปมองและได้ยินเชอเซี่ยเวียนพูดโดยไม่หันศีรษะของเธอคุณกำลังทำอะไรด้วยความงุนงงไปกันเถอะ ลิวฮาโอยูและจวงยียี่มองหน้ากันลิวฮาโอยูไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้และบ่นว่าแน่นอนมันก็เหมือนกับที่อาฟานพูดจริงๆแล้วเธอไม่ได้แย่ที่จิตใจแต่เธอค่อนข้างหยิ่งจวงยียี่พยักหน้าโดยไม่พูดอะไรเด็กผู้ชายน่ารักเมื่อพวกเขาหยิ่งผยองทำไมคุณถึงหยิ่งผยองเหมือนผู้หญิง ทั้งสองเดินตามและเดินไปที่ถนนอาหารด้วยกัน ในอีกด้านหนึ่งใบมูแฟนขึ้นรถไฟใต้ดินไปยังบริเวณใกล้เคียงของชานเมืองทางตะวันตกจากนั้นเดินไปเป็นระยะทางหนึ่งและในที่สุดก็มาถึงโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่ง นี่ไงไปมู่ฟานเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ประตูโรงเรียนขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาที่ด้านบนสุดของประตูโรงเรียนยังคงมีแผ่นป้ายที่สวยงามทำจากหยกสีขาวลอยอยู่อย่างเงียบๆซึ่งมีข้อความว่าโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้แห่งแรกด้วยลักษณะที่ไม่โอ้อวดตัวอักษรสีทองทั้งสีแม้แต่คนอย่างเขาที่ไม่รู้จักการเขียนพู่กันเลยก็จะรู้สึกถึงความสง่างามและความสง่างามพุ่งเข้าหาใบหน้าของเขาทันทีที่เขาเห็นอักขระทั้งสีนี้ซึ่งน่ากลัวมากไปมู่ฟานมองซ้ายและขวาด้วยความอยากรู้อยากเห็นยืนยันว่าแผ่นหยกที่ดูเหมือนหยกนี้ลอยอยู่ในอากาศจริงๆโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเขาไม่ตกใจกับการที่สำนักศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งทำเรื่องแบบนี้ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่ได้มาถึงโลกกลับหัวกลับหางใบนี้มาไม่ถึงวันหรือ2วันพี่สาวทั้งสองแสดงให้เขาเห็นถึงพลังพิเศษของนักรบตั้งแต่เริ่มต้นดังนั้นเขาจึงบังคับให้ตัวเองยอมรับการตั้งค่าของพลังพิเศษในโลกนี้ ไปมู่ฟานฟื้นความสงบและก้าวเข้ามาไม่มียามอยู่ที่ประตูโรงเรียนศิลปะการต่อสู้หมายเลขหนึ่งเพื่อตรวจสอบตัวตนของพวกเขาว่างเปล่าและบุคคลภายนอกสามารถเข้าไปได้โดยตรง แต่ก็เป็นเรื่องปกติที่จะคิดเกี่ยวกับมันนี่คือโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งซึ่งรวบรวมกลุ่มนักศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดใน แดเกียพวกเขาทั้งหมดเป็นซูเปอร์แมนใครกล้าเข้ามาก่อเรื่องเมื่อเดินเข้าไปข้างในไปมู่ฟานหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและโทรหาพี่สาว เขาไม่ได้บอกพี่สาวทั้งสองล่วงหน้าว่าเขาจะมาเพราะต้องการเซอร์ไพรส์พวกเขาในวันนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากส่งเสียงบีบอเป็นเวลานานที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์มันก็กลายเป็นเสียงที่วุ่นวายและไม่มีใครรับสาย ไปมู่ฟานโทรหาพี่สาวคนที่สองอีกครั้งทันทีแต่ไม่มีใครรับสายเขาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและแอบพูดว่าทั้งพี่สาวและน้องสาวคนรองไม่มีโทรศัพท์มือถือติดตัวมันควรจะเป็นสิ่งที่สำคัญและไม่สะดวกที่จะนำโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วย ไปมู่ฟานก็ไม่ใจร้อนเช่นกันยังไงก็ตามมันยังเช้าอยู่ดังนั้นเขาสามารถรอให้พี่สาวและน้องสาวคนที่สองของเขาโทรกลับหลังจากเห็นสายที่ไม่ได้รับขณะที่เดินเล่นรอบมหาวิทยาลัย บทที่ 93 อยู่ฉินสู้หลังจากนั้นไปมู่ฟานเดินไปรอบๆโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งเป็นเวลากว่า1ชั่วโมงชื่นชมทิวทัศน์ที่นี่และจากนั้นก็ตระหนักว่าดูเหมือนว่าเขาจะหลงทาง โรงเรียนนี้ใหญ่เกินไปและสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างครบครันและสมบูรณ์แบบมากเหมือนเมืองเล็กๆเขาเห็นรถโรงเรียนจำนวนมากขับในโรงเรียนระหว่างทางที่ไปเดินเล่นไปมู่ฟานเดาว่าเขาน่าจะเดินเล่นที่นี่ได้ในบ่ายวันหนึ่งอาจไม่สามารถเดินไปทั่วทั้งโรงเรียนได้ ไปมู่ฟานเหนื่อยเล็กน้อยจากการเดินและพี่สาวทั้งสองก็ยังไม่เรียกเขากลับมาในเวลานี้เขานึกขึ้นได้ว่าหากยังรอแบบนี้ต่อไปดูเหมือนว่าเขาอาจจะรอไม่ถึง5 โมงเย็นก่อนที่เขาจะต้องกลับโรงแรมเพื่อไปรวมตัวกันเขาจึงไปฉันเปลี่ยนใจและตัดสินใจหาคนไปใช้ความคิดริเริ่มเพื่อสอบถามเกี่ยวกับตำแหน่งของน้องสาวทั้งสอง ขอไม่กล่าวถึงพี่สาวคนที่สองในตอนนี้แต่พี่สาวคนโตไปรัวลี่เป็นหนึ่งในสองผู้สมัครที่ได้รับความนิยมสูงสุดสำหรับการต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งหัวหน้าและเธอก็ปรากฏตัวทางทีวีด้วยดังนั้นชื่อของไปรัวลี่จึงควรเป็นของผู้ที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนสอนศิลปะป้องกันตัวอันดับหนึ่งถูกต้องดังนั้นเขาควรจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ตราบเท่าที่เขาถามใครก็ตามโดยไม่ตั้งใจ ใบมูแฟนมาถึงทะเลสาบในเวลานี้และมีหญิงสาวในชุดสีเหลืองริมทะเลสาบหญิงสาวมองไปที่ทะเลสาบนั่งอยู่บนโซ่เหล็กสีดำเงาที่ขอบเหมือนกับการแกว่งชิงช้า ดูเหมือนว่าจะเป็นนักเรียนของโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่ง ไปมู่ฟานลังเลอยู่พักหนึ่งและในที่สุดก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าพี่สาวฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่ง เขาสงสัยว่านักเรียนของโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งมีอายุมากกว่าเขากี่ปีดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดที่จะเรียกตัวเองว่าพี่สาวและผู้หญิงคนนี้ที่พลิกโลกกลับหัวกลับหางก็ไม่น่าซื่อใจคดตะโกนว่าเก่า หญิงสาวในชุดสีเหลืองหันศีรษะของเธอเผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยไปมู่ฟาน เขาผงะเล็กน้อยและมองเข้าไปใกล้ๆเด็กผู้หญิงในชุดสีเหลืองคนนี้มีใบหน้าที่งดงามไม่น้อยไปกว่าพี่สาวสองคนของเขารูปร่างผอมเพรียวรอยยิ้มขี้เกียจมักจ้อยอยู่ที่มุมปากของเธอและคิ้วที่บูดบึ้งระหว่างคิ้วของเธอเย่หอวูฮุน ไปมู่ฟานนึกขึ้นได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อยู่ฉินจูที่กำลังจะแข่งขันกับพี่สาวคนโตเพื่อชิงตำแหน่งหัวหน้าเมื่อเขาสังเกตเห็นข่าวการต่อสู้ของหัวหน้าในทีวีเขาได้เห็นรูปลักษณ์ของหยูฉินซู่และเขาได้ทิ้งความประทับใจไว้เล็กน้อยในเวลานั้นแต่เมื่อเขาได้เห็นตัวจริงในวันนี้เขาพบว่าหยูฉินจูตัวจริงนั้นสวยกว่าภาพในทีวีเสียอีก หยูฉินจูก็ตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นไปมู่ฟานประกายแห่งความประหลาดใจฉายวาบในดวงตาของเขาจากนั้นมุมปากของเขาก็โค้งขึ้นเล็กน้อยและเขาพูดว่าเกิดอะไรขึ้นไปมู่ฟานกลับมามีสติแต่เขาไม่รู้สึกแย่เพราะอีกฝ่ายเป็นคู่แข่งของพี่สาวเขาถามด้วยสีหน้าปกติฉันอยากถามคุณรู้ไหมว่าไปรัวลี่อยู่หอพักไหนไปรัวลี่หยูชินสู้อดไม่ได้ที่จะแสดงความสนใจและถามว่าน้องชายคุณตามมาหาเธอทำไม ฉันเป็นพี่ชายของเธอโอ้เมื่อได้ยินเช่นนี้หยูฉินสู้ก็แสดงความประหลาดใจมองไปมู่ฟานอย่างระมัดระวังและทันใดนั้นก็พูดว่าคุณเป็นน้องชายของไปรัวลี่และไปรัวเอี้ยนฉันจำชื่อคุณคือไปมู่ฟานใช่ไหม ไปมู่ฟานพยักหน้าแปลกใจเล็กน้อยที่หยูฉินสู้รู้จักเขา หลังจากได้รับการยืนยันจากใบมูแฟนความสนใจบนใบหน้าของยูคิวอินจูก็รุนแรงขึ้นเธอกระโดดลงจากโซ่เหล็กและพูดด้วยรอยยิ้มว่ามันบังเอิญมากที่ฉันรู้จักพี่สาวของคุณทั้งคู่ และพวกเขาก็เป็นคนรู้จักฉันมักจะได้ยินพวกเขาพูดถึงคุณว่าน้องชายของพวกเขายอดเยี่ยมและสวยงามเพียงใดตอนแรกฉันไม่เชื่อแต่หลังจากที่ได้พบคุณจริงๆฉันพบว่าสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นเป็นความจริงคุณเป็นคนสวยจริงสวยจริง ไปมู่ฟานกล่าวขอบคุณอย่างแข็งกร้าวแม้ว่าตอนนี้เขาจะเข้าใจแล้วว่าการชมความงามของหนุ่มๆเป็นเรื่องปกติในโลกกลับหัวกลับหางใบนี้และไม่มีการเลือกปฏิบัติในเรื่องนี้แต่เขาแค่ไม่ชินกับมันและมักพบว่ามันน่าอึดอัดใจอยู่เสมอ ฉันชื่อยูคิวอินจูคุณสามารถเรียกฉันว่าน้องสาวยูได้พี่ไปนี่มาหาพี่สาวพี่เหรอ พวกเขาไม่ได้อยู่ในหอพักในขณะนี้พวกเขาควรจะยังคงฝึกฝนอยู่ในห้องฝึกอบรมฉันเดาว่านายค้นพบมันแล้ว brother ไปคุณไม่รับโทรศัพท์แล้ววางแผนจะถามคนอื่นไหมยูคิวอินจูยิ้ม ก็จริงไปมู่ฟานพยักหน้าด้วยความประหลาดใจความสามารถของยูคิวอินจูในการสังเกตและวิเคราะห์รายละเอียดทำให้เขาประหลาดใจคนธรรมดาจะไม่ถามเขาผ่านเขาในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้พฤติกรรมของพี่สาวสองคนนี้เกี่ยวข้องกับคนมากมาย ไปกันเถิดฉันจะพาคุณไปที่สนามฝึกทันทีเพื่อตามมาหาพวกเขายูคิวอินจูเดินไปข้างหน้าและใบมูแฟนรีบตามไปข้างหลัง ระหว่างทางยูคิวอินจูแสดงความสนใจอย่างมากต่อไบมูแฟนและถามคำถามต่างๆกับเขาอยู่เสมอ พี่ไปปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ วันนี้มาคนเดียวเหรอ คุณมีแฟนไหม ยัง คุณจะพิจารณาหาคนที่อายุมากกว่าคุณ2-3 ปีหรือไม่ ความคิดริเริ่มและความกล้าหาญของยูคิวอินจูทำให้ไบมูแฟนรู้สึกท่วมท้นเล็กน้อย แต่เขายังสามารถเห็นได้ว่ายูคิวอินจูไม่ได้ตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็น เขาไม่ได้หลงตัวเองมากยูคิวอินจูน่าจะเป็นเพราะน้องสาวสองคนของเขามากกว่า ดังนั้นเขาจึงทำตัวสนใจตัวเองมาก ไปมู่ฟานยังคงจำครั้งสุดท้ายทางโทรศัพท์ได้ พี่สาวคนโตบอกว่าอยู่ฉินสู้เป็นคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของเธอ และวันนี้อยู่ฉินสู้ยังบอกด้วยว่าพี่สาวคนโตคือคนรู้จักเก่าของเธอซึ่งทำให้เขาสร้างบทความที่มีคนนับแสนโดยไม่สมัครใจ จากเรื่องราวของพี่สาวคนโตและยูคิวอินจูที่ตกหลุมรักกันและฆ่ากันเอง ในโรงเรียนความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสององอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและศัตรูที่ใหญ่ที่สุดในเวลาเดียวกัน เวลา ทั้งสองคนสามารถไปที่ประตูของสนามฝึกซ้อมได้ หยูฉินซูพาเขาไปเปิดประตูและเดินเข้าไปพูดว่าพี่สาวสองคนของคุณอยู่ที่นี่ ไปมู่ฟานพยักหน้าตามหยูฉินสู้ไปยังส่วนลึกของสนามฝึกและเห็นสนามฝึกเปิดโล่งขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าเขา นักสู้หญิงยืนอยู่ในสนามฝึกไม่ว่าจะศึกษาการฝึกฝนเพียงลำพัง หรือเขากำลังแลกเปลี่ยนเล่ห์เหลี่ยมกับนักเรียนคนอื่น ไม่ได้ยินเสียงตุ้งติ้งของหญิงสาว และไปมู่ฟานก็ตื่นตาเมื่อได้เห็นวิญญาณการต่อสู้ทุกประเภทเพียงแอลวอบอเดียว ยูคิวอินจูพาเขาเดินเข้าไปข้างในสาวๆในสนามฝึกซ้อมทักทายหยูฉินจูทีละคนและหยูฉินสู้ตอบด้วยรอยยิ้มทีละคนสิ่งนี้ทำให้ใบมูแฟนอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยดูเหมือนว่ายูคิวอินจูจะเป็นหนึ่งในนักเรียนเหล่านี้ความนิยมสูงมาก ในเวลาเดียวกันสาวๆเหล่านั้นก็เห็นไปมู่ฟานที่เดินตามหลังหยูฉินสู้และแววตาของพวกเธอก็แสดงความประหลาดใจ และหญิงสาวที่กล้าได้กล้าเสียก็ถามตรงๆด้วยรอยยิ้มผู้อาวุโสอยู่เด็กน้อยที่สวยงามข้างๆคุณคือคุณ แฟน บทที่ 94 ห้องฝึกอบรมยูคิวอินจูส่ายหัวยิ้มและพูดว่าเขาไม่ใช่แฟนของฉันเขาเป็นน้องชายของน้องสาวสองคนไบรุโอลี่และไบรุโอยาน น้องชายของพี่สาวไป เด็กหญิงทุกคนมองไปที่ใบมูแฟนด้วยความประหลาดใจเมื่อได้ยินคำพูดนั้น และเด็กหญิงคนหนึ่งก็หัวเราะและพูดว่าแน่นอนว่าพี่สาวของใบไม่ได้โกหกพี่ชายของพวกเธอก็หน้าตาดีจริงดีจริง ใช่น้องชายคนเล็กสุดสวย ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาเคยชอบอวดน้องชายที่ดีต่อหน้าเรา แต่พวกเขาไม่ได้ถ่ายรูปให้เราเห็นปรากฏว่าพวกเขาวางแผนที่จะกินคนเดียว อย่างแน่นอน มันไม่เป็นธรรมชาติเลยใบหน้าของใบมูแฟนค่อนข้างแปลกพี่สาวคนโตและพี่สาวคนที่สองคุณเล่าเรื่องฉันกี่คนในโรงเรียน ฉันรู้สึกยังไงที่ทุกคนรู้จักฉัน หยูฉินสู้พาเขาเดินต่อเข้าไปข้างใน ผ่านสนามฝึกกลางแจ้งมาถึงทางเดินในร่มที่กว้างข้างใน และเดินไปตามทางเดินนี้ ไปมู่ฟานมองไปทางซ้ายและขวาและเห็นห้องฝึกทั้งสองด้านของทางเดิน แต่เมื่อเทียบกับสนามฝึกกลางแจ้งด้านนอก ห้องฝึกเหล่านี้ปิดทั้งหมดและประตูปิดอย่างแน่นหนาดังนั้นคุณจึงมองไม่เห็นว่ามีอะไร เกิดขึ้นภายใน ห้องฝึกแบบปิดนี้ล้ำหน้ากว่าสนามฝึกขนาดใหญ่ด้านนอกอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกับความแตกต่างระหว่างห้องโถงกับกล่องของร้านอาหาร ในห้องฝึกอบรมแบบปิดนักเรียนสามารถมีสมาธิกับการวิจัยและฝึกฝนได้โดยไม่ถูกรบกวนจากโลกภายนอก นอกจากนี้ควรมีฟังก์ชันขั้นสูงมากกว่าสนามฝึกกลางแจ้งภายนอกที่เขาคิดไม่ถึง อย่างไรก็ตามทรัพยากรสำหรับการสร้างห้องฝึกอบรมเหล่านี้มีจำกัด และเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะใช้ห้องเหล่านี้ได้ตามต้องการ ดังนั้นจึงควรมีนักเรียนที่มีความโดดเด่นอย่างมากเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ใช้ห้องฝึกอบรมแบบปิดเช่นเขา พี่สาวสองคนและนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าเขา หยูฉินจูที่ช่วยเขานำทางเห็นได้ชัดว่าหยูฉินสู้มาและไปที่นี่บ่อยครั้งดูเหมือนเขาจะรู้ทาง ยูคิวอินจูพาเขาไปที่ประตูห้องฝึกฝนที่ลึกที่สุด หลังจากขอให้ไปมู่ฟานรอสักครู่ เธอก็เข้าไปใกล้อีก2-3 ก้าวแล้วชี้ศีรษะไปที่หน้าจอข้างประตู หน้าจอสัมผัสได้ถึงบางอย่างและแสงสีฟ้าก็ฉายขึ้นพร้อมกับหวด สแกนใบหน้าของหยูฉินสู้ซึ่งอยู่ในรอยประทับหอวู่หยุนระหว่างคิ้วของเธอเป็นเวลานาน จากนั้นหดกลับตามด้วยเสียงโครมครามเบาๆแสงด้านบนประตูเปลี่ยนเป็นสีเขียว ด้วยการผลักเบาๆจากยูคิวอินจูประตูห้องฝึกอบรมถูกหอลักกระเปิดออกอย่างง่ายดาย ก้าวหน้าขนาดนั้น ไปมู่ฟานมองใกล้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และหน้าจอก็ฉายแสงสีน้ำเงินทันทีเพื่อสแกนใบหน้าของเขา และทันใดนั้นก็มีตัวอักษรสีแดงขนาดใหญ่4ตัว ข้อผิดพลาดในการตรวจสอบสิทธิ์ปรากฏขึ้น เมื่อมองไปที่ใบมูแฟนที่มีเส้นสีดำทั่วใบหน้ายูคิวอินจูหัวเราะเบาๆและพูดว่าพี่ไปพี่สาวสองคนของคุณอยู่ที่นี่เข้าไปกันเถอะ เมื่อเห็นยูคิวอินจูก้าวเข้ามาใบมูแฟนก็ทำตามทันที ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในห้องฝึกฝน ไปมู่ฟานก็รู้สึกได้ถึงหลุมแสงสีขาวเล็กน้อยที่ส่องมาบนใบหน้าของเขา แรงกว่าไฟในทางเดินด้านนอกมาก ไปมู่ฟานเหลตาโดยไม่รู้ตัวหลังจากที่ดวงตาของเขาชินกับแสงแล้ว เขาก็ลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันเห็นว่าห้องฝึกอบรมในร่มนั้นกว้างขวางมากและล้อมรอบด้วยผนังสีขาว แม้แต่พื้นใต้ฝ่าเท้าก็ยังขาวสะอาดและสว่างเหมือนกระจก ไปมู่ฟานสังเกตว่าเพดานในห้องฝึกนั้นสูงมาก เขามองขึ้นไปและรู้สึกว่ามันสูงเกือบ 20 เมตร เขาอดไม่ได้ที่จะแอบแลบลิ้นสิ่งนี้ควรได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับนักรบท้ายที่สุดแล้วนักรบทุกคนล้วนเป็นยอดมนุษย์สมรรถภาพทางกายการกระโดดสูง 10 เมตรนั้นง่ายเหมือนการกินสำหรับพวกเขา ในขณะนี้เสียงระแวดระวังดังขึ้นข้างหน้า หยูฉินซูตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ในห้องฝึกของน้องสาวฉัน เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้ไปมู่ฟานก็ถอนสายตาทันทีและมองไปที่คนที่พูด และเห็นไปรูเอี้ยนในชุดสีขาวยืนอยู่บนขอบสนามฝึกซ้อม มองไปที่หยูฉินซู่อย่างระแวดระวังกางแขนออกข้างหน้าเขาเหมือนขโมย จำเป็นต้องปกป้องฉันขนาดนั้นเลยเหรอไบรุโอลี่และฉันต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วนและเรารู้จักกันดี ฉันไม่จำเป็นต้องไปที่ห้องฝึกของเธอเพื่อหาข่าว ยูคิวอินจูยักไหล่พูดว่า ฉันพาน้องชายของคุณมาที่นี่ ขณะที่เธอพูดเธอก้าวออกไปเล็กน้อยเผยให้เห็นไปมู่ฟานยืนอยู่ข้างหลัง ไปรุ่ยเหยียนซึ่งกำลังจะโต้แย้ง เห็นไปมู่ฟานดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ และเธอก็โพล่งออกมาว่า เสี่ยวฟาน ไปมู่ฟานมองไปที่ไปรุ่ยเหยียนเช่นกัน และทักทายด้วยรอยยิ้ม พี่สาวคนที่สองไม่เจอกันนานเลย ไบรุโอยานตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่เธอจะรู้ตัว เธออดไม่ได้ที่จะวิ่งไปข้างหน้าและกอดใบมูแฟนด้วยใบหน้าที่มีความสุขเธอตำหนิ เสี่ยวฟานทำไมคุณไม่ทักทายฉันและพี่สาวคนโตเมื่อคุณมาที่นี่ ใบมูแฟนเงยหน้าขึ้นจากยอดเขาแฝดของใบรุโอยานด้วยความยากลำบากและพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันต้องการเซอร์ไพรส์คุณและพี่สาวคนโต ใบรุโอยานมองเขาเบาๆและกำลังจะคุยกับใบมูแฟนอยู่ดีอยู่ดีเธอก็จำได้ว่ามีคนนอกยืนอยู่ข้างเธอ ดังนั้นเธอจึงอดไม่ได้ที่จะดึงใบมูแฟนออกห่างจากยูคิวอินจูเล็กน้อยและถามอย่างเป็นห่วงเสี่ยวฟานผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำอะไรแปลกๆกับคุณเหรอ ไปมู่ฟานชำเลืองไปที่หยูฉินสู้ผู้บริสุทธิ์ส่ายหัวด้วยรอยยิ้มและพูดว่าหลังจากที่ฉันมาถึงเลขที่มีคนสอบถามและบังเอิญพบซิสเตอร์อยู่ในเวลานี้ซิสเตอร์อยู่เป็นคนดีมากและริเริ่มพาฉันมาที่นี่เพื่อตามมาหาคุณไปรุยเหยียนกล่าวขอโทษฉันขอโทษที่เสี่ยวฟานพี่สาวคนโตของคุณและฉันไม่ได้รับอนุญาตให้นำโทรศัพท์มือถือเข้าไปในห้องฝึกอบรม เราจึงวางไว้ในหอพัก ไปมู่ฟานบอกว่าไม่เป็นไรไปรูเอียนหันไปมองหยูฉินสู้กัดริมฝีปากของเธอและพูดอย่างไม่เต็มใจว่าขอบคุณที่พาน้องชายของฉันมาที่นี่ เป็นเรื่องดีที่คุณเข้าใจว่าฉันมีเจตนาดี ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่อยู่ที่นี่เพื่อรบกวนการพูดคุยถึงใจของพี่น้องคุณ พี่ไปยินดีต้อนรับมาเยี่ยมฉันที่โรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งบ่อยๆเหรอ ยูคิวอินจูขยิบตาให้ใบมูแฟนเขาโบกมือหันหลังและออกจากห้องฝึกอบรม หลังจากดูยูคิวอินจูจากไปไบรุโอยานรู้สึกโล่งใจและถามอย่างสงสัย ยังไงก็ตามเซี่ยวแฟนฉันจำได้ว่าวันนี้คุณควรจะไปโรงเรียน ทำไมจู่ๆคุณถึงมาโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งนี้ มันเกิดขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ขณะที่เธอพูดนั้นไบรุโอยานก็ไม่ได้ที่จะประมาทเพราะเธอจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ เมื่อใบมูแฟนถูกบล็อกในตรอกโดยผู้หญิงเลวบางคน เหตุการณ์นั้นทำให้เธอรู้สึกประทับใจไม่รู้ลืมจนถึงตอนนี้ และเธอรู้สึกว่าฉันเป็นน้องสาวของเธอเอง ฉันรู้สึกผิดที่ไม่สามารถปกป้องน้องชายของฉันได้